สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในเกมคู่ของสุโขทัย เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็มี สี่ คะแนนนะครับก่อนเกมนี้นะครับ พบกับสุโขทัยทีมที่ต้องบอกว่าฟอร์มปีนี้ถือว่าน่าจับตามองนะครับ โดยเกมนี้แข่งขันกันที่ทุ่งทะเลหลวงนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนที่จากนั้นครับบุรีรัมย์นะครับจะมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ จากลูกยิงซัดด้วยเท้าขวานะครับของทางศุภชัยใจเด็ดนะครับกองหน้าตัวเก่งที่เบิกสกอร์แรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทำให้บุรีรัมย์จบเกมเนี่ยมีอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับจากการลงแข่งขัน สาม นัดด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมนี้มีจุดน่าสนใจคือว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับมีจังหวะที่สุโขทัยเนี่ยยิงประตูเข้าไปแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าก้ำกึ่งนะครับที่จะเข้าหรือไม่เข้านะฮะก่อนที่ทางผู้ตัดสินจะมีการเช็ค วี เอ อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ไม่ได้ประตูนะครับ ก็ท้ายแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ก็ชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ศุภชัยใจเด็ดมีอาการบาดเจ็บต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบ กว่านะครับ ก่อนที่บุรีรัมย์เนี่ยจะส่งทางกองหน้าอีกคนนึงนะครับ อาทิตย์บุตรจินดาลงสนามมาแทนนะครับทำให้ตอนนี้ศุภชัยใจเด็ดยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งทางเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยลีกนะครับ ผ่านทางช่องของ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ที่ถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันทางฟรีทีวีในไทยลีกนัดที่ สาม นี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าศุภชัยใจเด็ดจะมีอาการดีขึ้นหรือไม่ หรืออาจจะต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันคิงส์คัพครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องมาลุ้นกัน เพราะว่าจากกระแสที่ออกมาเนี่ยทางศุภชัยใจเด็ดก็มีโผรายชื่อนะครับที่คาดว่าจะถูกทางมาโน่โพกิ้งนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเนี่ยเรียกตัวติดธงล่าตาข่ายในครั้งนี้เช่นกันนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันว่าอาการบาดเจ็บของศุภชัยใจเด็ดเนี่ยจะดีขึ้นและสามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในคิงส์คัพที่เชียงใหม่ได้หรือไม่นะครับไงก็เป็นกำลังใจให้กับอาร์มศุภชัยใจเด็ดหายไวๆแล้วกันนะครับเพราะถือว่าเป็นกองหน้าความหวังของทีมชาติไทยคนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในรายการคิงส์คัพเนี่ยไทยเราก็ห่างหายจากการคว้าแชมป์มานานหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ครั้งนี้เนี่ยถ้าได้นักเตะที่ฟูลทีมสมบูรณ์เนี่ยก็ถือว่ามีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพในครั้งนี้ที่เชียงใหม่นะครับงานวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ